วิธีงานน้อยออกกันช้า
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่อันนี้ใช่พี่ลักขณาใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ครับผมพอดีว่ามีสินค้าพี่มาตัวหนึ่งอาจจะเป็น ที เอช สองสองศูนย์หนึ่งห้า คิว ห้า เอฟ เอ็น วาย เจ็ด เอ น่าจะเป็นน้ำยา เกี่ยวกับอะไรกระจกป่ะพี่
เช็คกระจก อ่าอ่าอ่าใช่
อ่าครับผมในเบื้องต้นผมแจ้งก่อนพี่ของมาถึงครั้งแล้วพี่แต่ว่าผมติดปัญหาพัสดุเสียหายเพราะว่าของมาถึงมันแตกมันมาในรถแล้วอะพี่
อ้าว
น้ำยามันรั่วออกมาเลย
อ่า
ครับผม
อ่าแล้วทำไงอะเคลมส่งก็เคลมเหรอ
อ่าอันนี้พี่พี่จะรับไหมถ้าพี่รับก็เดี๋ยวเคลมกับทางผู้ส่งเอาอะพี่ แต่ถ้าไม่รับก็ต้องตีกลับ
ไม่รับอะอย่างนั้นอะ
ไม่รับใช่ไหมครับพี่
อ่าอ่า
เพราะมันมีแค่สองอย่างคือหนึ่งก็เคลมกับทางผู้ส่งแต่ถ้าพี่ไม่รับก็ต้องตีกลับ
อ่าอ่าตีกลับไปอะ
พี่ผมขอถามหน่อยได้ไหมน้ำยาเช็ดกระจกอ่ะ มันเป็นมันทำไมมันมันพอดีว่าผมจับไปแล้วมันโดนมืออะพี่มัน มันกัดมือจนขาวเลยเหรอ
ไม่รู้ดิ มันเป็นกระจกรถอะ
<laughs> เหรอครับอ๋อ
เพราะพี่ไม่รู้เหมือนกันเพราะเพิ่งจะเคยสั่งเนี่ยแหละเพิ่งจะสั่งจะมาใส่รถไง
อืม อ๋อ
เออ
ผมจับไปแล้วมันแสบๆมือ
เออเออไม่รู้อะ
ครับครับโอเคครับ
อ่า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 
<coughs> อันนี้สรุปว่าตีกลับนะพี่
อ่าอ่าตีกลับไปเลย
ครับครับครับสวัสดีครับผมครับ
อ่าอ่า